สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาส่องคำติฉินนินทานะในวงสนทนาของคนที่เขารู้จักกับคุณ ส่งมาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ลิบราราศีตุลธาตุลม แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สาม เจ็ด สิบห้า สิบเก้า นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่คนที่เกิดวันจันทร์นะ คำ คำติฉินนินทาในวงสนทนาของคนที่เขารู้จักกับคุณ คนที่เกิดวันจันทร์เขาติฉินนินทาอะไรคุณคะ The Lover นะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักคู่รักความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณอาจจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัว หรือว่าเป็นหนุ่มโสดสาวโสดก็ได้ แต่นะคะ คำสนทนา คำติฉินนินทาของผู้คนที่เขารู้จักกับคุณ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่บริหารเสน่ห์เก่งนะคะ มีคนมารักมาชอบนะ มาสนใจคุณเยอะแยะมากมาย และคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ด้วยนะคะ เออ มีหลายคนมีหลายตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่หนึ่งในจำนวนนั้นอาจจะมีคนที่คุณรักจริงหวังแต่งอยู่ก็ได้ แต่นะอีกหลายๆคนก็อาจจะเป็นคนที่คุณบริหารเสน่ห์นะคะ เขาบอกคุณเป็นคนเจ้าชู้นะ คนที่เกิดวันจันทร์ ต่อมาคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คุณถูกคนที่รู้จักกับคุณเนี่ยนะติฉินนินทาในกลุ่มวงสนทนาของเขานะคะ เป็นเรื่องอะไร คนที่เกิดวันอังคารถูกนินทาเรื่องอะไรจ๊ะ หกถ้วย เป็นความสัมพันธ์ของ อ่า เพื่อนสังคม รักต่างวัย หรือว่าเพื่อนในสังคมเดียวกันนี่แหละนะ ซึ่งเขาพูดถึงคุณว่าคุณเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดูเป็นคนน่ารัก ดูเป็นคนอัธยาศัยดี ดูเป็นคนที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนประเคนเอาของมาให้นะคะ เอาดอกไม้เอาของฝากนะคะ หรือว่าคอย support คอยช่วยเหลือ เหมือนคุณมีณเมตตามหานิยม ได้อะไรมาง่ายๆ เขาบอกแบบนี้นะคะ ต่อมาคนที่เกิดวันพุธนะ คุณถูกคนที่เขารู้จักกับคุณนินทาในวงสนทนาเรื่องอะไร วันพุธถูกนินทาเรื่องอะไรจ๊ะ The Devil นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้ว หรือว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีตัวเลือกมีความสัมพันธ์เข้ามาหลายๆคนในเวลาเดียวกัน หรือว่ามีชู้ มีการคบซ้อน หรือว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายอบายมุขต่างๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งสีดำสีเทา นะคะ ลุ่มหลงมัวเมากิเลสตัณหาอบายมุข นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆหลงตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วอาจจะมีในเรื่องของวิบากกรรมเกี่ยวกับ เรื่องรักสามเศร้าได้ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพุธ ต่อมาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีถูกนินทาในกลุ่มวงสังคมนะคะ ที่เขารู้จักกับคุณเป็นเรื่องอะไร วันพฤหัสบดี The Sun นะ คุณเป็นคนที่มีอายุน้อย แต่กลับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของอาชีพการงานโดดเด่นโด่งดังนะคะ มีความโชคดีในเรื่องของการงาน มีความโชคดีในเรื่องของการเงิน มีผู้คนรู้จักคุณเยอะแยะมากมายนะ อายุน้อยร้อยล้านนะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ มีชีวิตที่ดี มีความสุขมากๆ เป็นคนที่เหมือนคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอะไรอย่างนี้ นะคะ และคนที่เกิดวันศุกร์ คุณถูกคนที่เขารู้จักกับคุณนะ นินทาในกลุ่มวงสนทนาของเขาเป็นเรื่องอะไร The Star วันศุกร์เป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนชื่นชมชื่นชอบในความรู้ความสามารถในความเก่งในความฉลาดในความจิตใจดีมีเมตตานะคะ สวยหล่อ perfect สมบูรณ์แบบนะคะ เป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นเยียวยา นะ หรือว่าให้กำลังใจผู้อื่นได้ ใครได้เห็นได้เจอคุณเนี่ย คืออยากจะเข้าใกล้ อยากจะเข้าหาคุณเลยทีเดียวนะ อยู่กับคุณแล้วมีความสุข อยู่กับคุณแล้วได้รับแสงสว่าง ได้รับความอบอุ่นนะคะ ต่อมาคนที่เกิดวันเสาร์ คุณอยู่ในกลุ่มวงสนทนา ของคนที่เขารู้จักกับคุณเนี่ย เขานินทาเรื่องอะไรของคุณ วันศุกร์ เอ่ย วันเสาร์ถูกนินทาเรื่องอะไร The Devil อีกละ นะคะ อาจจะมีความรักความสัมพันธ์รักซ้อน หรือว่าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับอบายมุขสิ่งมัวเมานะ ของลุ่มหลงนะ หุ้นหวยต่างๆนะคะ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงสำหรับ คนที่แบบเหมือนอาจติดงอมแงมอะไรเงี้ย หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีรักสามเศร้า third party นะคะ มีครอบครัว ของตัวเองแล้วแต่ก็มีความไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะกับสาวๆหนุ่มๆคนอื่นนะทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่ เป็นรักซ้อนเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับวงตระกูล หรือว่าในเรื่องของอ่า ของมึนเมานะคะหรือว่าเรียกว่าเกมออนไลน์หรือว่าหวยอะไรต่างๆทำให้ลุ่มหลงแล้วก็เสื่อมเสียเงินทองชื่อเสียงได้นะคะ ต่อมาคนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณนะคะ ถูกกลุ่มคนที่เขารู้จักกับคุณนินทาคุณ ในวงสนทนาเรื่องอะไรวันอาทิตย์ The Magician นะคะ เป็นคนที่มี คำพูดคำจานะความคิดทัศนคติที่ฉลาดเฉลียว พูดจาโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นได้เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถ เก่งฉลาดนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างสรรสร้างเนรมิตนะคะในเรื่องของอาชีพการงาน ได้เก่งเรียนรู้ได้เร็วนะคะแล้วก็มีพลังงานของการแบบมี เวทมนต์คุณไสยต่างๆที่ทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะคะเป็นคนฉลาดนะคะรอบรู้มีไหวพริบปฏิภาณ นะคะเก่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลยทำให้ผู้คนอาจจะมีความรู้สึกอิจฉาหรือว่าหมั่นไส้คุณเหมือนคุณมีเซนส์ด้วยนะ นะคะ นี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันกด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ